เห็นหยกบ้างนะ ใครเห็นหยกบ้างนะหยกไปไหนวะ
ฮ่า
หมวยหยกไปไหนเห็นไหม
ไปแอบดูลำน้ำหรือเปล่าจ๊ะ ลูกหนูอยากจะเล่นน้ำบอกร้อนๆหยกหาแม่ไหม
หมวยหยกไปไหนเนี่ย
แปมแปมเปล่า
ใครเห็นหมวยหยกของ
อยาก
พ่อติ่งบ้างเนี่ย
อยู่ไหมหมยก
หยกจะเป็นปลาแล้วจะไปว่ายน้ำแล้ว
อืม อยากเล่นน้ำมั้ง แปมแปมเหรอลูก
ขึ้นมาลูกเดี๋ยวตัวเงินตัวทองมาคาบไปกินซะลูกมานี่แล้ว
เห็นไหมเห็นเข้ามายังตัวเงินตัวทอง
มาลูกมาเดี๋ยวตัวเงินตัวทองมันวิ่งเข้ามาคาบหนูปุ๊บ ไอ้เข้น้อยมันเยอะนะ
เอาไม่ทันเลยนะเนี่ย เข้ามาลูก
เล่นน้ำนะ
เอออยากเล่นน้ำมันร้อนไง
เล่นน้ำนะ
ต้องอยู่ใกล้ๆเขา มีอะไรจะได้คว้าทัน
เล่นน้ำนะหยกเอ้ย
ร้อนนะดิ ลงไปเล่นแช่เลยเหรอ
ยืนอยู่ริมตลิ่งนั่นนะ
อืมปล่อยเขาอยู่ใกล้ๆเขาก็พอเดี๋ยว
ยืนอยู่ริมตลิ่งเลย
จระเข้มางับไปร้องไห้แน่ ตื่นมาตีสี่ง่วงมากง่วงแล้ว
เรารีบเล่นเล่นแล้วก็ลูก เล่นให้เสร็จแล้วขึ้นมา เล่นนานนะ มันอันตรายหรอก ยืนแช่น้ำอยู่หน่อย
ขาเปียกเลยเหรอ อยากเล่นนะดิเห็นฝึก
ยืนแช่น้ำ
ปีกกระพือกระพือ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เขาร้อนเนี่ย
ขึ้นแล้ว มาขึ้นมาลูก มาแล้ว ยกมา บอกเรียกไม่ค่อยอยากฟังอะนะ เดี๋ยว โดนปลา ฆ่าไปกินเข้าบ้านไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เดินไปเข้าบ้านเลยไปสวัสดตัวไปเช็ดตัวในบ้านนู่นไป
เปียกเลยเหรอ
ไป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 หาแม่ไปเข้าบ้านเล่นน้ำ
เฮ้ย ลงไปเยอะเลย
มาแล้ว เล่นน้ำแล้วไม่เปียกอะแต่ว่าเขาลงไปยืนแช่น้ำอยู่
นั่นน่ะ ขาเขอกระจาย แม่ก็ง่วงแล้วเนี่ย
สบายตัวแล้วเย็นชื่นใจแล้วชุ่มฉ่ำปอด เดี๋ยวพ่อจะลงไปเล่นมั่ง <laughs> โอเคมีความสุขนะหยกนะ
พ่อไม่กลัวแล้วพ่อมีเรือแล้ว
เสียงปลาก็เล่นน้ำกันป๋อมแปมป๋อมแปมเต็มไปหมด
ตอนนี้พ่อ ตอนนี้พ่อ happy ทุกอย่าง ลูกปลาก็เข้ามา เรือก็ได้ สม